สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับผมเป็นรุ่น WA 100 รุ่น 5 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะก็แน่นอนนะครับเป็นรุ่น 5 ขึ้นมาแล้วเนี่ยโฉมรูปร่างภายนอกของเขานะครับก็จะปรับเปลี่ยนนะฮะจากโฉมรุ่นเก่าจากรุ่น 3 เนี่ยมาเป็นโฉมรุ่นใหม่แล้วนะครับแต่ว่ายังคงความดูแลรักษาง่ายไว้อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นะครับผมการดูแล maintenance เนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับนี่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวไซส์ WA 100 แบบนี้นะครับ บุ้งกี่ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบุ้งกี่ขนาด 1.2 คิวแบบนี้นะครับนี่นะฮะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับแขนเขินนี่ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับนี่นะฮะ โตนเตงแห้งดีหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดยางของเขานะครับก็จะเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ WA 100 แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะครับเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการรถเอาไปแบบดูแลง่ายๆนะฮะรักษาง่ายๆเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยเป็นหลังคาธรรมดานะครับไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องตู้แอร์นะครับเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้าที่เป็นรางวัสดุก่อสร้างนะฮะนิยมกันมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์กันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขานะครับจะปรับจากเกียร์ torque รุ่นเก่านะครับมาเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขานะครับจะผลักหน้าผลักหลังใช้งานเหมือนเกียร์ออโต้นะครับอารมณ์ขับเนี่ยจะคล้ายๆกับโฟล์คลิฟต์นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะครับนี่นะฮะเป็นเกียร์ปั๊มแบบใหม่นะแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับ นะครับตัวเครื่องก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับคันนี้นะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะ WA 100นะครับพัดลมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับนี่นะ สภาพเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยมาสวยนะครับเนื้อตัวสวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุตรงไหนของตัวถังหรือว่าตัวเนื้อตัวของเขาเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น Komatsu 4D 102นะครับเวลาซื้อกองนะฮะ maintenance เนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์ Komatsu บางกอกได้โดยตรงเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นปั๊มสายธรรมดาแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับเวลาดูแลรักษาเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับจะพวกเครื่องเล็กแบบนี้นะครับ นี่นะ สภาพรอบคันสวยนะยางมาสวยทุกเส้นเลยนะครับคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพด้านบนที่นั่งคนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแรงยังดีอยู่หรือเปล่านะครับไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะภายในหัวเก๋งเนี่ยก็จะปล่อยโล่งโฟล์แบบนี้เลยนะครับเวลาดูแลรักษาเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับพวกนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น control เดียวแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับเป็นระบบ control เดียวนะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นเกียร์ automatic อย่างที่ได้บอกไปด้านล่างนะครับแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกำลังแขนกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับกดตัวได้ลอยแบบสบายๆนิ่มๆเลยนะครับปั๊มทำงานได้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นะจังหวะการยกโคงยกแขนเนี่ยก็ทำได้ดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ ไวดีนะครับตัวนี้นะครับทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองระบบเกียร์กันนิดนึงนะครับพวกนี้เนี่ยข้อดีของเขานะครับพวกระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์นะครับเนี่ยนะสังเกตนะฮะเวลาที่เราใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยรถพวกนี้นะครับเขาจะไม่ไหลนะครับมันจะไม่ไหลเหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขาเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเวลาที่เราใส่เกียร์ปุ๊บเนี่ยรถเขาจะไหลนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งเพื่อเป็นการเปิดใช้งานเกียร์เท่านั้นนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบคันเร่งปุ๊บ นี่นะแล้วรถถึงจะทำงานนะครับเกียร์เขาจะถึงทำงานนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบช่วยเบรกในตัวด้วยนะครับนี่นะเดี๋ยวดูสังเกตที่เท้าผมนะครับเนี่ยนะเวลาผมผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถเขาจะค่อยๆเบรกแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะครับเวลาขับใช้งานทั้งวันเนี่ยก็จะขับใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะระบบเกียร์ก็แรงดีนะครับพวกนี้เนี่ยนะ speed ต้นของเขาเนี่ยจะไวมากๆนะครับพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ นี่นะ พวงมาลัยก็นิ่มนะครับสามารถหมุนมือเดียวได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับ เนี่ยนะ speed ต้นดีนะครับ นะฮะ เหยียบทีก็พุ่งปูดพุ่งปูดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแรงดีมากๆนะครับ เวลาขับใช้งานทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมากๆนะครับโคตรมันนะคันนี้นะครับนี่นะนิ่มนะครับพวงมาลัยระบบ control เนี่ยนิ่มดีหมดเลยนะครับผมนี่นะนี่ก็จะเป็นการขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับของเจ้าตัว W 100รุ่น 5 คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก WA 100 รุ่น 5 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test นะฮะมาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับกับรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นๆเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ของที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอเนี่ยของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะนี่นะครับคันนี้เนี่ยก็มาสวยนะครับสภาพก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA 100รุ่น 5 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ